รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science hits วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ 3 กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับทุกปีนะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะจัดให้มีสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้น ปีนี้ก็จัดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับภายใต้แนวคิดจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ นอกจากนั้นนะครับยังกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมนั้น เป็นวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นก็เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับซึ่งท่านทรงเป็นพระบิดาแห่งวงการวิทยาศาสตร์ไทย แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามดูความน่าสนใจของงานนะครับ เราไปติดตามดูความเป็นมาของงานนี้กันก่อนครับ
ช่วง สายฮิต 14 เมษายน 2525 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้เทิดทูนพระเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์ไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาที่ว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณวันที่ 18 สิงหาคม 2411 โดยไม่คลาดเคลื่อนแม้วินาทีเดียวซึ่งเป็นผลการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญและเป็นครั้งแรกของคนไทยต่อสายตาชาวต่างชาติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคำนวณว่าวันที่ 18 สิงหาคม 2411 ห้วงเวลา 10:36 น. 26 วินาที จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงพาดผ่านทางใต้ของประเทศไทยและได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาด้วยพระองค์เอง ที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อพ.ศ. 2411 โดยทรงคำนวณล่วงหน้าไว้ถึง 2 ปี และจากการศึกษาเปรียบเทียบหลักฐานจากการคำนวณในหอดูดาวกรีนิชระบบการคำนวณของพระองค์มีความถูกต้องหากแต่ตัวเลขของพระองค์ไม่มีอยู่ในระบบกรีนิชจึงกล่าวได้ว่าทรงคำนวณขึ้นมาด้วยพระองค์เอง และทรงประกาศการเห็นสุริยุปราคาในพื้นที่เฉพาะแห่งของไทยซึ่งไม่ปรากฏในเอกสารใดๆ กล่าวคือขอบเขตที่เห็นสุริยุปราคาเต็มดวงจะครอบคลุมพื้นที่ปราณบุรีถึงชุมพร โดยที่ตำบลว่ากอจะเป็นศูนย์กลางแนวคราด เห็นเต็มดวงนาน 6 นาที โดยที่กรุงเทพจะเห็นบางส่วนกล่าวได้ว่าเป็นผลการศึกษาวิจัยครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นครั้งแรกของนักวิทยาศาสตร์ไทย และวงการดาราศาสตร์โลก
คุณผู้ชมครับจากความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะครับเป็นการสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการดาราศาสตร์ไทยก็ทำให้พระองค์นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งวงการวิทยาศาสตร์ไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 เป็นต้นมานะครับนอกจากนั้นแล้วพระองค์ยังได้เป็นผู้สถาปนาเวลามาตรฐานของประเทศไทยอีกด้วย เนื่องในวโรกาสครบรอบ 200 ปีพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2547 นะครับองค์การยูเนสโกนั้นได้ยกย่องให้พระองค์นั้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกเลยทีเดียวซึ่งนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับเพื่อกระตุ้นให้คนไทยโดยเฉพาะเยาวชนนะครับได้มีความตื่นตัวแล้วก็เห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อการพัฒนาประเทศกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมากมายหนึ่งในนั้นก็คือสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นเองนะครับปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ซึ่งก็มีการแถลงข่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปติดตามดูภาพบรรยากาศการแถลงข่าวกันเลยครับ
ช่วง สายฮิต ด้วยภารกิจหลักเพื่อส่งเสริมให้เกิดความตระหนักและสนับสนุนเพื่อสร้างองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ 2553 จึงจัดขึ้นภายใต้แนวคิดจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เกิดการตื่นตัวในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ในชีวิตอย่างแท้จริง
จริงๆเริ่มจัดเนี่ยตั้งแต่ปี 2527 นะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ได้มีการขยายการจัดงานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโดยได้รวมเอาหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศขยายขอบเขตมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนมาเมื่อถึงประมาณสัก5 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการจัดงานโดยเรียกในรูปแบบที่เรียกว่ามหกรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับงานนี้เนี่ยก็มีทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยเป็นแม่งานในการจัดงานอันนี้เนี่ยนะครับต้องถือว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับยิ่งใหญ่ใน3มิตินะครับ อันแรกสุดเนี่ยถือว่าเป็นการจัดงานที่ใช้พื้นที่ที่มากที่สุดนะครับถึงประมาณ 40,000 กว่าตารางเมตร
ค่ะ
อันที่2เนี่ยเป็นการจัดงานที่เรียกว่า ใช้ระยะเวลานานที่สุดในการจัดงานนะครับก็คือประมาณทั้งหมด16 วัน และอันที่3เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการจัดงานที่มีจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยมากที่สุดอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณเกิน1 ล้านคนนะครับ1 ล้าน 2ถึง1 ล้าน 3 1.2 ถึง 1.3 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
การจัดงานครั้งนี้เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยนะคะจากหน่วยงานต่างๆทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนจากหน่วยงานต่างประเทศด้วยรวมแล้วเนี่ยมากกว่า 60 หน่วยงานนะคะที่มาจัดนิทรรศการ
โอ้โหถือว่าเยอะมาก
แล้ว ถ้ารวมร้านค้าอีกนะคะ
ฮะ
อีก 80 กว่าร้านค้าเป็นเกือบ 200 เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ เรียกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่
จุใจ
ค่ะ
เลยนะคะที่เรามานะคะถ้าเป็นกระทรวงต่างๆนี้ก็7กระทรวงนะคะพันธมิตรของเราก็จะมีกระทรวงกลาโหม
ครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงคมนาคมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
กระทรวงอุตสาหกรรม
ฮะ
แล้วอีกอันหนึ่งไทยนึกออกไหมคะว่าจะเป็นกระทรวงอะไร
กระทรวง
วิทยาศาสตร์ค่ะ
แน่นอนสิคะอันนี้ต้องแน่นอนสิคะขาดไม่ได้
คิดไม่ทันมันเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์
กระทรวงวิทยาศาสตร์เรามา 16 หน่วยงานเลยนะคะ
โอ้
ค่ะเรียกว่าเราผนึกกำลังมาเลยจัด
ที่ ค่ะ
ฮะ
ให้เป็นงานยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังมีสมาคมต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีของเอกชนนะคะและยังมี
ครับ ครับ
ปี
สถาบันการศึกษาอีกค่ะ
และฮะมี
จากทั่วประเทศ
โอ้แล้วครับ
นะคะ 22 แห่งของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะเราก็จะเอาผลงานเด่นผลงานวิจัยแล้วก็จะเอางานนวัตกรรมที่เรา ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็มีการดำเนินการมาเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
นะคะซึ่งก็จะมีทั้งด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมทางด้านพลังงานทางด้านการแพทย์ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ ท่านมาดูแล้วเนี่ยท่านก็จะเห็นว่า จะต้องใช้ความรู้วิทยาศาสตร์หลากหลายสาขามากนะคะในการที่จะเอาไปแก้ปัญหาแล้วก็เอาไปพัฒนาประเทศได้
ค่ะ
ท่านมาแล้วเนี่ยท่านก็จะ ได้เรียนรู้รู้จักบทบาทของกระทรวงผ่านการเล่นกิจกรรมต่างๆนะคะ
อืม
อย่างเช่นถ้าท่านไปที่ววนะคะท่านก็จะได้เห็นกับผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆท่านจะได้รู้จักว่าผลิตภัณฑ์พลาสติกชีวภาพนั้นที่ว่าย่อยสลายได้นั้นทำไมมันย่อยสลายได้ นะคะและถ้าท่านไปที่สวทช. ท่านก็จะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ GMO นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังรู้จัก พันธุ์ข้าวต่างๆนะคะที่เขาว่าทนโรคทนแล้งเป็นอย่างไร
อืม
นะคะ นี่ถ้าท่านไปที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ค่ะอันนี้ก็ต้องใช้ความรู้นิวเคลียร์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านก็จะได้เห็นแบบจำลองเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ว่ามีกลไกทำงานอย่างไร
อืม
แล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อการเกษตรอุตสาหกรรมการแพทย์พลังงานอย่างไรท่านก็จะไปเรียนรู้
ค่ะ
นี่ถ้าท่านไปดาราศาสตร์อีกนะคะท่านก็จะไปรู้จักกับกล้องโทรทัศน์อวกาศ ที่มันไปอยู่ลอยในอวกาศนะคะ
ค่ะ
ท่านจะมองไปเห็นขอบอนาคตขอบของเอกภพเห็นความลี้ลับของ
ค่ะ จักรวาลนี้
จักรวาล
โอ
ก็เยอะแยะ
้